คิดถึงครับคิดถึงมากก็อยากไปหาแกแกไม่ค่อยสบายอยู่ด้วย ครับผม ก็อยากจะไปหาแกแต่ก็ไม่มีเวลาไปหา ครับผม
คิดถึง 11 ปี ตลอดชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยได้กอดแม่เลยสักครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้ก็ อยากจะกอดแม่บ้างสักครั้ง
คิดถึงครับ ก็อยากไปหาแกไม่ได้ไปหาหลายวัน
ไม่ <laughs> บ้าเหรอก็ต้องคิดถึงสิ
คิดถึงค่ะ
แม่เสียไปนานแล้ว
นานแล้ว
ค่ะพ่อก็เสีย
ก็คิดถึง
คิดถึงมาก เพราะแม่ที่เสียไปแล้ว
คือคิดถึงเหมือนเวลาเครียดเวลาเหนื่อยเวลาอะไรก็คิดถึงแม่ตลอด
ก็เจอกันเรื่อยๆอยู่แล้ว
คิดถึงคิดถึงมากเพราะเป็นการจากไปครั้งแรกก็รู้สึก เคยอยู่กันทุกวันนะคะแล้วก็ต้องออกไปอยู่เอง ก็พอมีอะไรที่มันรู้สึกไม่สบายใจอะไรเงี้ยก็จะถึงคิดถึงแม่ก่อน
คิดถึงค่ะ ตอนนี้คุณแม่
แม่ก็เหนื่อยอะเนาะ ส่งหนูเรียน
แล้วแม่เราก็เช่นเดียวกัน
พี่หน่อยคิดถึงแม่ไหม
คิดถึงแม่มากเหมือนกันค่ะ
ตอนคลอดลูก จริงอันนี้เรื่องจริงเลยเพราะว่า หนูอะแบบ <coughs> คลอดแล้วแบบคำแรกที่แม่เข้ามาในห้องคลอดอะคือแบบ อดทนนะลูกแล้วแม่ไม่อยู่ในห้องคลอดเลยอะ แม่แบบ คือเขาไม่อยากเห็นเราเจ็บอะ เขาก็เลยแบบออกไป
คือ feel นั้นเลย
ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่สุดแล้วได้สอง feel เลยได้ทั้งอารมณ์ที่แบบ แม่ก็เจ็บนึกถึงตอนเขาเจ็บแล้วเราก็นึกถึงตอนที่เราเป็นแม่แล้วอะเราก็เจ็บแล้วลูกก็คงจะคิดพอลูกโตลูกก็คงจะคิดเหมือนที่เราคิดกับแม่อย่างเงี้ย
มันว่าเจออุปสรรคอะไรหรือว่า ทุกข์ใจอะไรเนี่ยบางครั้ง ก็คิดถึงท่านแล้วก็ บางครั้งก็ถามเนาะ เอาปัญหาเราไป เนี่ย ไปปรึกษาคล้ายๆอย่างนั้นนะแล้วท่านก็ให้ความคิดเห็นมาก็โอเค เลยมันทำให้คิดถึง
ของหนูจะเป็นตอนที่ ผิดหวังอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย
เพราะ
แบบทำอะไรแล้วแบบเฮ้ย รู้สึกว่าเราทำผิด แต่เราไม่รู้ตัวแต่พอมันผิดมาแล้วอย่างเงี้ยเราเพิ่งรู้ว่าเราผิด เนี่ยจะคิดถึงเขาเพราะว่าเขาได้เตือนเราแล้ว
ก็บอกว่า รักแม่แล้วก็ คิดถึงแม่มากแล้วก็ อะไรที่เคยทำผิดไปก็อยากจะแก้ตัวตรงเนี้ยครับผมว่าแกก็อายุมากแล้วก็ โรคแกก็เยอะด้วย
อยากกอดแม่แล้วก็อยากบอกแม่ว่า ผมรักแม่จ้ะ
อยากจะ ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบบางทีผมไม่เข้าใจแม่แต่แม่ อยาก แบบบางทีแม่อธิบายมาผมอาจจะไม่เข้าใจครับ ดื้อซนอะไรแกไม่ยอมฟังอะไรเงี้ย ก็อยากจะขอโทษแกที่ไม่เชื่อฟังแก
บอกอะไรอะบอกอะไรดีอะ บอกว่า love you นะ
ก็รักแล้วก็คิดถึงอะแต่ว่าอย่าคือว่าอยากให้แกแบบดูแลรักษาตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยบางทีอยู่ไกลไม่ได้ไปหาอะไรเงี้ย
เยอะดิ เยอะค่ะ
ก็ตอนนี้อยากให้แม่รู้ว่า ทุกวันนี้ที่ยืนอยู่ได้ทุกวันเนี้ย เพราะแม่ส่วนหนึ่งที่ว่าสำคัญที่ว่าผลักดันทุกวันนี้ที่ว่าส่วนช่วยทุกอย่างก็คือเพราะแม่ แม่ทำให้ผมเป็นทุกวันนี้ได้
บอกอะไร ก็ ให้ดูแลสุขภาพแล้วกันครับอายุก็เยอะแล้ว40กว่าแล้ว
มีน้องไหม
สี่ไม่มีครับ
ก็คือคุณแม่มีฝั่ง
คนเดียวครับ
คนเดียว
ก็อยากจะบอกแม่ว่ารักแม่ไม่ว่าจะเป็นวันแม่หรือวันไหนๆก็รักแม่ อะไรที่เคยทำไม่ดีกับแม่ไว้คือทุกคนต้องมีค่ะแต่ก็พอเราเริ่มอายุมากขึ้นแล้วเรามีลูกเราก็เลยมีความรู้สึกเลยว่าเราไม่อยากให้ลูกทำแบบไหนกับเราเนี่ยณตอนนี้เราก็คือทำให้ดีที่สุดกับแม่เพื่อที่จะได้ให้เป็นตัวอย่างให้กับลูก
ก็ฝากบอกว่ารักแม่ทุกวันนะคะรักแม่ทุกวันแล้วก็ให้แม่อยู่กับเราไปนานๆนะคะ
ก็ขอบคุณแม่ แล้วก็จะเลี้ยงแม่ให้ดีที่สุด
ขอบคุณนะก็อยากบอกว่ารักแม่นะคะ
รัก คำเดียวเลย สั้นๆ
บอกเหรอ ก็คงต้องบอกว่าก็รักท่านมากอะเนาะ
ก็รักแม่ที่สุดค่ะ
ว่าแม่นี่ห่วงลูกทุกคน คิดถึงทุกคน
ก็ทำทุกอย่างเพื่อลูก
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่เขายังมีคุณแม่อยู่ไม่เหมือนเราสองคน
อยากให้เขารักคุณแม่มากๆค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเรามีคุณแม่อยู่นะตรงนี้เราจะทำให้เขาดีที่สุดแต่แบบอย่างบางคนเห็น มีคุณแม่อยู่อ่ะแต่ ไม่เห็นคุณค่าของคุณแม่อย่างเงี้ยหนูเสียใจมากเลยที่เห็นคนแบบนั้น คือแบบอยากให้เขารักคุณแม่มากๆถ้าเป็นหนูหนูจะแบบปฏิบัติเขาให้ดีที่สุดอะ
คือพี่เชื่อว่าเราสองคนอะวันแม่เงี้ยเราอยากกอดอะ
ใช่
อยากให้เขากอดแม่แทนเรา
ใช่
บอกเพื่อนๆว่าให้แค่
ดูแลคุณแม่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ
ขอบคุณน้องพลอยค่ะ
ค่ะ